สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหวยเด็ดไร้สาระ วันนี้มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟัง วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ฝันเยอะ เมื่อวานไม่ได้เล่า วันนี้ก็เลยควบนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยนะ ผู้หญิงฝันวันที่เก้า ฝันว่าไปเที่ยวป่าโกงกางติดทะเล แล้วมองอ่ะแล้วลงไปเล่นน้ำ ฝนตกก็เลยรีบขึ้นไปที่พัก เป็นเรือนไทยมีผ้าสามสี ตรงทางขึ้นบันได แล้วก็มีรูปผู้หญิงใส่ชุดไทยสวยมาก เรายกมือไหว้รูปท่าน ท่านยิ้มให้ แต่เรือนมีฝุ่นเยอะ เลยนึกในใจว่าเราไม่มีเงินบูรณะให้หรอกต้องรอมีโชค สักพักมีรถตู้วิ่งมาจอด ทุกคนบอกให้ก้มหน้า เห็นป้ายทะเบียนชัดมาก เขาบอก หกเจ็ดสาม อันนี้แปลงตัวเลขเอาเองนะคะ เลขหกก็เป็นเลขเก้า เลขเจ็ดก็เป็นหนึ่งได้ สามก็เป็นแปดได้ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบ ฝันเห็นเมรุมีควันลอยออกมาเป็นเลข สี่สามหก เดินมาเห็นเลขข้างกำแพงที่ล้อมเมรุ คล้ายๆเลข หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด เขาบอกว่าหนึ่งเยอะมาก ตามด้วยทะเบียนรถที่ฝันเห็น สามเจ็ดสี่ คนนี้เล่นรายวันนะ มันก็ไม่รู้เมื่อวานมันออกไปหรือเปล่า ต่อมาพี่หญิงฝันว่ากองสลากประกาศผลรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ สามสาม เจ็ดสาม แต่ในมือเนี้ยถือลอตเตอรี่เลข หนึ่งสาม สามแปด แปดสาม ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่ามีคนเนี่ยเอารถไปซ่อน ทะเบียนรถ สองเจ็ดเก้าสามต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันเห็นเลขที่เท้าหลวงพ่อคูณเลข ห้าสี่หก แคปเก็บไว้นะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่าเปิดเฟซดูมีคนโพสต์ว่าหวยออก สามเจ็ดเก้า ข้างล่างเจ็ดห้าร้องทำไมลูกแม่เล่าฝันอยู่ไป ออกไปข้างนอก ออกไปค่ะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันว่าเลขเรียงกันลอยในอากาศ ศูนย์ห้าเจ็ดเก้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบเอ็ดฝันวันนี้นะ ฝันว่าถูกเบอร์ทอง ได้รางวัลเป็นสร้อยสองบาทสร้อยคอสองบาท เลขที่เขาถูกคือเลขสามเก้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่าขับรถไปเจอด่านโดนตำรวจจับ บอกว่ารถเถื่อนจะยึดรถไว้เขาบอกว่าตกใจมาก ทะเบียนรถเจ็ดสองสามห้า ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าน้องสาวออกรถเครื่อง ใหม่ป้ายแดง และก็ได้เปลี่ยนไปเป็นป้ายขาวเขาเห็นทะเบียนป้ายขาวนะคะ เก้าหนึ่งเจ็ด ตอนเป็นป้ายแดงไม่เห็นทะเบียนนะ ต่อมาพี่หญิงฝันว่ามีคนตะโกนบอกว่าหวยออก เจ็ดหนึ่งเก้า ข้างล่างห้าหนึ่ง ฝันต่อมาพี่หญิงฝันว่าตาที่เสีย เขียนหวยให้ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าโดนตำรวจจับ ขึ้นไปห้องตำรวจกับลูก ลูกเยี่ยวใส่ห้องตำรวจสองรอบ ในห้องมีรถเครื่องจอดอยู่หนึ่งคันทะเบียนหนึ่งเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เก้าฝันว่า ขับรถเก๋งไปทำงานเกิดอุบัติเหตุ แต่คนไม่เป็นอะไรทะเบียนรถหนึ่งสามเจ็ดแปด ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่เก้าฝันว่าไปวัดป่า มีผู้ชายแก่มาชอบ เขาเอาเงินเก่ามาให้ สามสิบบาท ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่เก้าฝันว่าแมลงเกาะเต็มบ้าน บ้านเลขที่หกสิบสอง ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่เก้า ฝันว่า แฟนซื้อรองเท้ามาให้สามเบอร์ เบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์หก ในฝันเนี่ยเขาใส่รองเท้าเบอร์หกแต่ใส่ไม่ได้ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่าพาครอบครัวไปไหว้ไอ้ไข่ แฟนให้ลูกจุดธูปขอหวย เขาเห็นพระหนึ่งลูกลิงหนึ่งตัว ลูกจุดได้เลขเจ็ดศูนย์ห้า ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบฝันว่าไปไหว้พระนอนบนดอยสุเทพ แล้วลงมาดูปฏิทินว่า วันหยุดอีกเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ ในปฏิทินวันหยุดคือวันที่สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบเจ็ด ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันว่าขับรถแล้วประตูฝั่งคนขับเนี่ยหล่นหาย ทะเบียนรถ สามห้าศูนย์เจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่า ขับรถขึ้นเขา เข้าไปในถ้ำ ทะเบียนรถ เก้าสองหนึ่งสี่ โอ้ เป็ดแป๊บ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปด ฝันว่าหลานเนี่ยยื่นซองจดหมายที่มีหนอนเกาะอยู่สองตัวให้ หนอนกระเด็นมาเกาะตรงหูข้างฝาสองตัว เรากลัวหนอนร้องไห้หนักมาก คนฝันอายุสามสิบหก ต่อมาผู้ชายฝันวันที่เก้า ฝันว่าน้องขับรถไปชนด้านหน้าพังยับ ทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสอง ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่าเพื่อนน่ะเอารถเครื่องไปจอด แล้ว ตัวเขาเนี่ยหารถไม่เจอ เดินตามหาสีมันเหมือนกัน แต่จำทะเบียนไม่ได้ โทรหาแม่เพื่อน โทรหาเพื่อน ถามว่าทะเบียนอะไร แต่เขาไม่ตอบ พอดีเดินไปเจอรถคันหนึ่งสีเหมือนกัน มองเห็นเลขที่ป้ายทะเบียน สองศูนย์สองหนึ่ง ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่เก้า ฝันว่าไปหาลอตเตอรี่เลขสองเจ็ด ได้ชุดสามใบหนึ่งชุด ชุดสองใบอีกหนึ่งชุด พอถึงบ้านนึกได้ว่าลืมจ่ายเงินคนขาย รีบขับรถกลับมาจะจ่ายเงิน พอมามาถึงแผงที่ขายไม่มีแล้ว เลยนึกในใจว่า ถ้าถูกจะมาแจกเงินคนที่ขายลอตเตอรี่ ตรงที่ขายเนี้ยทุกคนเลย ถ้าแปลงตัวเลขมันก็จะเป็น สองหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเจ็ดเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เก้า ฝันว่าไปวัดไปเจอต้นตะเคียนยักษ์ มีนางตะเคียนนั่งอยู่ข้างๆ แล้วบอกให้ดูเลขบนธูป เลขวิ่งขึ้นลงจนมาหยุดที่เลขสี่สิบเจ็ด แต่ตอนเขาประกาศผลหวย กลับออกเลข สี่สองสี่ ข้างล่างเจ็ดศูนย์ งงว่าทำไมวิ่งเป็นตัวเลขวนๆ ไม่ล้วงลูกบอลเหมือนหวยไทย ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่าเสี้ยนตำเท้า ดึงออกมานับได้ยี่สิบเอ็ดอัน ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ฝันว่า รถคันหนึ่งจอดใต้ถุนบ้าน แล้วอยู่ๆก็ลอยขึ้นเป็นเครื่องบิน ทำให้บ้านเนี่ยทะลุเป็นรูโบ บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบเอ็ด ฝันว่าโทรไปเล่นเกมชิงรางวัล เขาบอกโทรติดแต่ไม่ได้รางวัลนะ เบอร์สองหกหนึ่งหรือหกสองหนึ่ง คือเขาเขียนแค่นี้ปังก็งงปังก็ไปคอมเมนต์ถามเขาแล้ว อืม แล้วก็ฝันว่าเปิดร้านขายหมู แล้วก็อีกฝันหนึ่งเนาะ ติดป้ายราคาสองเก้าแล้วก็สองเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าเห็นคนตาย ในฝันเขาบอกอายุ แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาว่าแปดสิบเอ็ดปี ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้กึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นเลขลอยมาแปดหกสี่ ห้าสองห้าสาม คนนี้เล่นรายวัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สาม ฝันว่าแฟนเนี่ยขับรถพุ่งขึ้นไปบนสนามหญ้า ลุยเข้าไปแล้วค่อยๆขับลงมาบนถนน เราบ่นว่าขับอะไรแบบนี้ เขาบอกโมโหแฟนมาก ขับสายไปสายมา ทะเบียนรถ หกสามสามห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สาม ฝันว่าหวยออก ห้าเก้าสองสาม ตัวเองถูกเลขในฝันเนี่ยเลขห้าเก้า ต่อมาผู้ชายฝันวันที่หก ฝันกลางวัน ฝันว่าเดินผ่าเดินฝ่าพายุแรงมาก ทุกอย่างปลิวหายไปหมด มาเจอผู้ชายคนหนึ่งจูงจักรยานสวนทาง เขาถามว่า ถูกหวยบ้างไหมล่ะ เราก็ถามกลับไปว่า มันออกอะไรรู้ไหม แกบอกว่า ศูนย์สามตัวเดิมอีกละ เราก็ตอบกลับว่าฮะ ศูนย์สามอีกแล้ว และข้างบนออกอะไรรู้ไหม พี่เขาบอกว่าข้างบนออก สองห้าห้าสอง พูดแล้วยิ้มพร้อมกับจูงจักรยานเดินต่อ เราก็ยังเดินต่อมาเจอลุง ลุงบอกว่า เฮ้ย นอยมึงว่าไง บนหนึ่งสอง ล่างศูนย์หนึ่งนะมึง คนนี้เล่นรายวันนะคะ ตั้งแต่วันที่หก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่หก ฝันว่า ขับรถพี่ชาย แต่จริงๆอ่ะขับรถไม่เป็น ทะเบียนรถพี่ชาย สามห้าสามเก้า แล้วมีผู้หญิงตะโกนบอกว่า เจ็ดสามหกนะ เหลืออีกแผ่นหนึ่ง ง่วงนอนแล้ว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่เจ็ด ฝันว่าท้องจะไปคลอดลูก ไปเจอเพื่อน ท้องเหมือนกัน นัดกันว่าจะคลอดวันไหนจะได้คลอดพร้อมกัน วันที่สิบห้าไหมล่ะ ก็โอเค แต่พอถัดไปอีกสองสามวัน แฟนเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากรออยากเจอหน้าลูกเร็วๆ ขอเป็นช่วงวันที่เจ็ดแปดเก้าได้ไหม เราบอกว่าแล้วแต่ตกลงกันได้ก็นัดกันมาเจอวันนัดทีเดียว ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบ ฝันเห็นพระลอยน้ำมา แล้วมีพระองค์ใหญ่ลอยขึ้นมา ก้มไปดูเห็นเลขเจ็ดแปดเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่า พี่ผู้ชายที่เรานับถือ มายกรถเครื่องเราเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะ แกบอกว่าเอาไปใช้ เราบอกว่าเบรกรถไม่ดีไม่ เบรกรถไม่ดี ไม่มีใครรู้ใจรถคันนี้เหมือนเราหรอก เขาบอกว่าพี่คนนั้นเสียไปได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว อายุตอนเสียเนี่ย ห้าสิบแปด ส่วนรถยนต์ไม่ไม่รู้ทะเบียนไม่รู้รถใครนะคะ แต่ว่าทะเบียนมอเตอร์ไซค์คันที่พี่ชายยกขึ้นรถน่ะ ทะเบียน สี่สี่เจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่สิบ ฝันว่า ตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปในกองไฟ ไม่ร้อนเป็นไฟอ่อนๆแล้วเห็นเลขลอยอยู่บนหัว หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่เล่าเจ็ดแผ่นนะคะ งวดที่แล้ว ตัวเลขที่เราเก็งกันจะเป็นเลขสามแปดกับสี่หนึ่ง ปรากฏว่าไม่ออกนะคะสามแปดสี่หนึ่งไม่ออก งวดนี้ก็ดันตรงกับ แม่น้ำเน่า ก็ทั้งเว็บได้อั้นเรียบร้อยแล้วทั้งสี่สี่สี่หนึ่ง เลขเจนุกเจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็เมื่อวานเออ คลิปที่แล้วที่ปังบอกเนาะ ว่าฟันตัวเลขตัวเดียวก็คือสามเก้าเก้าสาม ปรากฏว่าไปชนกับ เลข นุกปลาย เห็นเขาว่าเป็นเลขนุกปลายแล้วก็ของใครอีกไม่รู้ แล้วก็ไปชนกับหลายช่องเหมือนกัน งวดนี้เขาได้สามเก้าเก้าสามกันมาเยอะ ไอ้สามเก้าเก้าสามเนี่ยคือปังลอง ลองคำนวณ ย้อนหลังดู ก็เห็นว่าเออมันเข้ามา สามงวดซ้อนและงวดนี้งวดที่สี่ไม่รู้มันจะเดินต่อไหมนะคะ สามเก้าเก้าสามปังก็ยัง ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลข แต่ว่าก็ชอบเลขอื่นแหละหนึ่งสองก็ไม่ได้ทิ้งก็ชอบหนึ่งสอง สี่เจ็ด มันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะเอาเลขตัวเก่าแบบลงมา ในสี่หนึ่งงวดที่แล้วฝันดี ยังไม่ออกปังก็ยังชอบอยู่ แต่ว่าที่ปังซื้อไปแล้วคือสามเก้าเก้าสาม เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มดัง ดังเลยแหละ ถ้าใครชอบก็ลองตามๆดูนะคะวันนี้วันที่สิบเอ็ด ก็อันไหนที่เป็นฝันดีๆปังก็จะดอกจันเอาไว้ แล้วเดี๋ยวพอ วันที่สิบห้า เดี๋ยวปังจะอาจจะ สรุป ฝันที่ดีๆเอามารวมๆกันแล้วดูว่าตัวเลขอะไรมันจะออกมาให้เราเห็นเหมือนงวดที่แล้วเนาะ งวดนี้ยังไม่มีคนฝันลดลอยได้นะคะยังไม่มีเลยสักคนเดียว เหลืออีกกี่วันน่ะห้าวัน อีกห้าวันไม่รู้ว่าจะมีคนฝันไหม งวดที่แล้วแม่ตะเคียนบอกอะไรนะ เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดก็ออก อันนี้มีคนฝันแหละ แม่ตะเคียนให้ดูเลขที่ธูปสี่เจ็ด สี่เจ็ดถ้าเราแปลงตัวเลขมันจะเป็นสี่หนึ่ง ถ้าตรงๆก็สี่เจ็ด คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝันพอมีฝันเยอะก็จะเล่า ถ้าฝันน้อยๆก็ บางก็ไม่ได้เล่าเนาะ รวบยอดไปเป็นอีกวันหนึ่ง ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวก็แคปเพิ่มเติมแหละ เพราะว่าฝันจะมืดก็มีคนมาเล่าฝันอีก ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ